เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่ และการปฏิบัติตนของประชาชน ในทุกระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐบาลให้ดำเนินไปในทางสายกลาง ความพอเพียงจึงหมายถึง ความพอประมาณ เพื่อการเข้าสู่มาตรฐานพออยู่พอกิน โดยมีหลักในการปฏิบัติคือ ยึดความประหยัด ตัดทอนค่าใช้จ่ายในทุกด้านที่ไม่จำเป็น ลดละความฟุ่มเฟือยในการดำรงชีวิตอย่างจริงจัง ยึดถือการประกอบอาชีพด้วยความถูกต้องสุจริต ไม่หยุดนิ่งที่จะหาทางให้ชีวิตหลุดพ้นจากความทุกข์ยาก โดยต้องขวนขวายใฝ่หาความรู้ให้เกิดมีรายได้เพิ่มพูนขึ้น จนถึงขั้นพอเพียงเป็นเป้าหมายสำคัญ